สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอ็ดขนมจีนค่ะ ขนมจีน ค่อยไอเซอร์ตีนไก่กับไอ้ธรรมดาค่อยนะคะ ค่อยก็ซื้อไอเซอร์พริกแกงแบบพริกแกงสำเร็จอะจ้ะมีมีมียุ่งยากแล้วก็ซื้อปลาทูมาเสิร์ฟค่ะ เนี่ยได้แค่นี้ละอันกระชายค่อย ค่อยก็ไอเสิร์ฟพริกแกงธรรมดาจ้ะฝากเป็นขวัญกำลังใจให้ค่อยเด้อค่ะเด้อน้ำค่อยกระเดิดละค่อยเสิร์ฟไก่กันเด้อตำขนมจีน น้ำยาปลาทูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่อยก็ธรรมดาเด้อค่ะเด้อค่อยก็เอาพริกแกงสำเร็จเสิร์ฟกะเอาแล้วแต่ผู้มักค่ะ ค่อยก็ธรรมดาค่อยละใส่กระชายโขลกเสิร์ฟกระชายค่ะ วันนี้ค่อยโขลกอันเสร็จแล้วค่อยก็เสิร์ฟปลาทูเด้อใส่ปลาทูนะคะ แล้วก็โขลกกับเพิ่มเท่าเดียวจ้ะ อันนี้ค่อยไอ้โขลกเรียบร้อยค่ะพริกแกงค่อย นี่ค่ะ เอ็ดง่ายๆค่ะ ค่อยก็เตรียมไว้ อันนี้หม้อค่อยกำลังเดือดอยู่ค่ะเตรียมไว้ อันนี้มันกำลังเดือดอยู่ค่ะ เพิ่มมันเปื่อยสักหน่อยก่อน เอาเพิ่มเปื่อยสักหน่อยก่อน อันนี้ค่อยก็เตรียมไว้ ไอ้ค่อยก็เสิร์ฟพริกแกงสำเร็จเด้อ เอ็ดง่ายๆจ้ะ ไม่ต้องไปต้มเฮอยุ่งยาก มันก็คือเดียวกินคือเดียวจ้ะ เนี่ย เสิร์ฟปลาทูจ้ะ อันนี้ค่อยเสิร์ฟไอ้ผักไอ้ใบมะกรูดเตรียมไว้กับไอ้ซื้ออันนี้ไว้เลิศไว้แพ็คนึงค่ะ กะทิค่อย เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวนะคะเฮินเปื่อยกันเด้อกำลังเดือดจ้ะ วันนี้ค่อยละเซอร์ไอ้เครื่องที่ค่อยตำไว้จากปลาทูกับพริกแกงจ้ะไปเสิร์ฟกะทิจ้ะเสิร์ฟไปกล่องหนึ่งโลเสิร์ฟน้ำจ้ะเข้มข้นมากเลย เติมน้ำจักหน่อย เข้มข้นเข้มข้น เดี๋ยวค่อยปรุงกันเด้อจ้าเด้อค่อยเสิร์ฟน้ำปลาแดกไอ้น้ำไทยผสมลาวเสิร์ฟน้ำปลาแดกนะ เสิร์ฟชูรสเนี่ยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วแต่ผู้มักแล้วค่ะเด้อเติมน้ำตาลสักหน่อย เติมน้ำปลาค่ะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาซิมก่อน เดี๋ยวค่อยมาซิมให้มันเดือดก่อนค่ะ โอ้ยเดือดได้ทีแล้วค่ะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยซิมกันเด้อ อืม พอดีแล้วเข้มนิดๆค่ะค่อยก็เสิร์ฟไอ้ เสิร์ฟไปเนาะ เสิร์ฟเลือดลงไปค่ะ <laughs> ค่อยกระจือไม่ได้ ใส่เลือดลงไปนะคะ ค่อยก็เสิร์ฟไอ้ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด น่ากินบ่คะ น่ากินไหมเอ่ย เป็นตาแซ่บค่ะ <coughs> เน้นเคิงเลยค่ะ <coughs> เน้นๆเลยค่ะ ตีนไก่ ตีนไก่เน้นๆเลยค่ะ เอ็ดง่ายๆค่ะ ค่อยไม่ได้ต้มแบบ เอ่อ พริกเพิกแบบนั้นนะคะ ค่อยก็เอ็ดแบบสำเร็จเลย พริกแกงสำเร็จเลยค่ะ ผู้เลยเอ็ดตามก็เอ็ดได้เลยนะคะ เอ็ดง่ายๆค่ะ สไตล์ผู้ไทยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ กินคือเดียวค่ะ แซ่บคือเดียวค่ะ เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟผักกันเด้อ เสิร์ฟต้นหอมสักหน่อยค่ะ เป็นเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ